สบายดีพี่น้อง เซฮาย สบายดีเบิดคู่คู่คน มื้อนี้มาดำนาตากแดดนำกันเด้อ ตากแดดอีหลีได๋ ตากแดดอีหลี อันนี้นาเฮายังเหลือเนาะพี่น้อง ยังเหลือโนนนี่แหละ ใกล้น่ะก็คือแล้ว ยังเหลือโนนนี่กับตะกร้า 6 ไฮ่ อีก 5 มื้อก็คงเห็นบ่อนแล้ว แต่ก็เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง ลอยแฮงแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มสิบ่มีแฮงละ ถ้านาผู้ใดบ่มีน้ำมาดำซอยน้องจอยเด้อ บัดแล้วนาน้องจอยสิไปดำซอย <laughs> ถ้าบ่ตั๋ว เพราะว่าได้ข่าวว่าทางใดก็บ่มีน้ำ แต่อยากบอกว่าทางนี้น่ะบ่ได้อึดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ เต็มคูไฮ่คูคัน เห็นบ่ โตที่ดำแล้วก็มีน้ำเบิดละได้ ดำนาตากแดด ป้า คนงานก็เป็นตาแล้วไวอยู่ดอก ผู้ใดมันคือบ่จักใส่หมวกใส่กุ๊บคือหมู่อันนี้ ฮะ <laughs> ไปจั่งใดน้องเว ตากแดดเบิดมื้อ เอ้า
สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
เอิ้นพี่น้องมาดำนาซอยแหน่
บ่มีค่าจ้างเด้
บ่มีค่าจ้างเด้ <laughs> ก็ฮ้องเอา บางทีมีคนใจดีแบบบ่คิดค่าจ้างไง
เฮาบ่มีค่าจ้าง
แบบบ่มีค่าคิด บางคนมีใจดีเขาเจ้าสิมาดำนาซอย ฮ้องได้ไหม พี่น้องเอ้ย มาดำนาซอยแหน่เด้
พี่น้องเอ้ย มาดำนาซอยแหน่เด้
น้องวิก็ดูดูเด้ สบายดีแม่แล
สบายดี
เป็นจั่งใด เงยหน้าเงยตาขึ้นมาให้เห็นแหน่เถาะ
สบายดีพี่น้อง ฮ้อนแดด
มืดอีหลีเด้อพี่น้อง อ้าว แม่เฒ่านวล
ฮ้อนแดดหลาย
สบายดีพี่น้อง
ซอยได้มื้อนี้
แม่เฒ่านวลฮ้ายกว่าโจรสลัดเว้ย
มาแล้วท่งหนึ่ง แม่น้องวิกะดำอยู่บ้านคำแหงแล้วก็มาดำบ้านนาโมงอีก โอ้ย
ขึ้นมาเอาเด้อ หน้านี้ข่อยบ่เอาแล้วได้ ข่อยเมื่อยละ มาหาแม่น้องวิบัดนี้พี่น้อง ลาวคือดูแท้ ข่อยได้ข่าวว่าลาวดำแล้วอยู่พุ้นแหละ เกือบ
สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายแบบนี้แหละ นาตัวเองดำนำหลัง
นาเจ้า เจ้าคือยังบ่ทันปักจักกก
นาตัวเองยังบ่ดำ ไปดำมาแต่บ้านคำแหงก็มาดำซอยแม่แล เห็นนาบ้านคำแหงก็แล้วท่งหนึ่ง
แล้วบ่สาว
เหลือแต่ตะกร้า
โอ้ ป้า พี่น้องเบิ่งในความแดด ตอนขณะนี้เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีหนึ่งได้
อันนี้นะ
แดดจนส่ำบ่ายโมง
ฮ้อนจนเช้า
โพดยังวะ
เช้า
เป็นตาฝนสิเออมาอีกเนาะสาว
หาละตก
<laughs> หาละตกเหมือนน้อง
สิมีน้ำดำ อยู่หน้าบ้านมันยังน้ำบ่มีพี่น้อง
เออ
มีน้ำน้อยเดียว
มีน้ำน้อยเดียวแม่น้องวิว่าพี่น้องอยู่หน้าบ้านนะ
มีหลายก็น้ำห้วยเนาะ
เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย ความแดดนะ แดดบ่ให้มีไผส่ำ มันอีหลีเหรอเบิ่งแน่มาเบิ่งน้องจอยได้มืดเลยบ่เห็นคะแนนมาเบิ่งน้องจอย
อันนี้หนาหน้าเด็กน้อยเด้อ
บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยมืด
น้อยหนาหน้าเด็กน้อยเบิ่งดูเด็กน้อยดำนี่
มืดตื้อๆ อีกหน่อยดำนา
เด็กน้อย สงสัยเด็กน้อยเมื่อยแล้ว
เมื่อยอยู่บ่ลูกเบิดมือแล้วเนาะมื้อนี้ใส่ตั้งแต่8 โมง <laughs> น้องหวีกันเลยพี่น้องเอ้ย ถึงสิหน่อยแต่คอยกระด้ำมีเลยนะพี่น้องบ่ได้คืนนะน้องหวีกันได้ แม่หานุ่นไปจังได กินข้าวกับแมงมื้อนี้ดำหน้าเมื่อยๆนี่แกงหน่อไม้แท้ๆข่อยเบิ่งเลย ข้างไว้เครื่องหมอ
น้องหวีฝึกความอดทนน้องหวี
ปล่อยจุเพิ่นดำพี่น้อง สี่เอ้ยน้องสี่เสียสามเอ้ยน้องหน้าหลาน เมื่อวานนี้ได้สี่หล่องนี้พี่น้องนี่หน้าน้องจอยเรือโน่นนี่เด้อพี่น้อง กำลังสิแล้วแล้วส่วนที่เรือดำมากับเสามาหลายเติบ
หน้าเฮาดำเนาะหักหน้าเผากี้ดอกหักเขาเฮาเนาะ
แม่นเห็นหน้าเถากี้น้ำเด หลังจากดำหน้าแดดๆพี่น้อง แล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนแรง แต่น้องแก้วไปได้โลกาเมื่อนี้น้องแก้วไปปักซองฮะก็มา นี่ ฮะก็มาแต่ปักซองโอ้โหหลาน ก็เลยมาจอบบังก้าว่าไปจังใด ว่าพักก็ได้ก้าอยู่บ่แม่แล
แม่ก็มันแม่อ้อมได้เธอละ37หมัก
<laughs> ตาทีเถอะ เอ้ามันคือขาแนวนี้ค่ะ
18นี่ยายกับมันน้องแพน
พี่น้องเอ้ยมาหอดหน้าแล้ว บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากเลยอันนี้ข้าวเจ้าฮะ มื้ออื่นนี่โลกข้าวเจ้าแล้วเนาะ
ทำบโลกสิขาตอนไหนไปดำไม่ใช้ดำช่องไห้ก็
แม่แล่ได้ไปใจไขโลกาผู้เดียว มื้อเช้านี้ดำหน้าแดดๆเนาะแม่แล่ยามมื้อแลงแล้วไปตาโลกาไว้
ลกกับ แม่น้องวี
ถ้าพ่อเขาจังหวะควรโลกากลางคืน
ลกกับแม่น้องวีกับมัน แถวนู่น3 คน
เขียวแล้วพี่น้องเขาตัวเฮาดำก่อนนะ มีน้ำเด้อ
น่าสนใจแล้ว
น้ำลายพี่น้องเลยบ่ได้ ไปทางบ้านอาจารย์นะบ่นะแห้งแห้งตาอีเติงเขาเจ้า
ยังคือเก่าอยู่
ฝนบ่มีทางนะ
ตกดีได้บะเฮาเนาะ โดยเฉพาะหน้าน้องจอยเนาะ
กาเฮาเมื่อวานนี่บ่อะนะ มันคือเรื่องแนวนั้น
เรื่องสามมันและมันบ่แม่นมันคู่ดอกเรื่องพนักเป็นกะคือเก่า
ป้าพี่น้อง จะเป็นงาม ยามมันแรงเลยนี่
ปีนี้นะบ่งหลาย
ไปมื้อนี้เบิดเงิน200บ่ไปซื้อปลาดุก เงินบาทเงินกี่มาอ่อนๆ100ต่อ70ล่ะ ตาอันนั้นเนาะพี่น้อง ตาขามไปเฮ็ดงานอยู่ไทย ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่โชคดีไปเด้อ แต่น้องจอยผู้บ่มีงานเฮ็ดนี่โชคฮ้ายต่อไป <laughs> โอ้ย แม่น บ่ได้ให้ไผถ่าดอก ให้แต่น้องวี งามงามพี่น้อง หอม นี่ นาแม่ใหญ่แถวนี้แล้วเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่นาเฒ่ากี้นี่ เพราะว่านาแม่ใหญ่น่ะแล้วเบิดแล้ว มื้ออื่นแม่น้องวีว่าให้ออกมาแต่เช้า แม่น้องวีกำกับ มันจะบ่ฮ้อนแดด แม่น้องวีแดดแล้วก็ขึ้น เด้อแม่ตอกเจ้าอยู่นี่ก็ยังได้นี่ อ๋อ ป้าพี่น้อง แมงอ่วง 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 พาพี่น้องเลาะเบิ่งเขาในไฮ่ในนายามมื้อแลง แม่ โอ้ย ไฮ่นี่คือบ่มีน้ำ ไฮ่นี่บ่มีน้ำ มันหอมเขายังน้อยย่างไปแหละคือหอมหอม เห็นบ่พี่น้อง ถ้านาดำแล้วแล้วก็เป็นตาเบิ่งตาแยงนะ เป็นตาเบิ่งตาแยงอีหลี คันนาดำแล้วแล้วก็ได้ เว้าพื้นแล้วก็จ่มเนาะพี่น้อง จ่มนำเรทเงิน เรทเงินขึ้นแฮงแฮง น้องจอยไปปากซ่องมื้อนี้ แฮงแบบอันนั้นเลย ปกติเรทเงินสิบ่แฮงปานนี้ แต่อันนี้ขึ้นแฮงอีหลี เงินกีบเฮาอ่อนค่าลงทุกมื้อนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ได้แต่อดทนเอา <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดในอนาคตต่อไป ก็เห็นข่าวหลายข่าวเนาะ เขาเจ้าก็สิว่าเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ ก็เสพข่าวอยู่พี่น้อง ก็รู้สึกน้อยๆ อยู่บางข่าวกะเนาะ กะมันสิแม่นความเขาอีหลีบ่เนาะ บางข่าวกะนะ ก็คิดอยู่ได๋ล่ะ เห็นบ่ ดำนาแล้วแล้ว มันก็รู้สึกน้อยๆ บางข่าวก็สิแบบ อ้าว แม่นคือเขาเว้าอยู่บ่ บางข่าวก็หั้นนะ น้องจอยก็คิดได้ล่ะ คิด <laughs> เฮาจะมีกระเป๋าส่วนตัว พี่น้องเห็นบ่ โอ้ งามเด้ บรรยากาศยามมื้อแลงจะแม่นมันดี ดีอีหลี ตะเว็นกำลังจะตกดินแล้ว งามอีหลีพี่น้อง ບໍ່ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳພໍກໍມີຫຼາຍຄົນເວົ້າຢູ່ວ່າ ຕ້ອງຫຼົກກ້າກາງຄືນຈັ່ງຊິມ່ວນ ແຕ່ນາປ້າຂວາຍມັນເປັນນາໄກເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຫຼົກກ້າບໍ່ໄດ້ ເຫັນບໍ່? ໂຕດຳແລ້ວກໍຄັກໆ. ນາປ້າຂວາຍເປັນນາໄກເນາະພີ່ນ້ອງ ຂ້າມຫ້ວຍຂ້າມຮ່ອງ ຂີ່ລົດເມືອກໍລຳບາກຫັ້ນນະ. ຄັນຊິຫຼົກກາງຄືນກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ຫັ້ນລະ ມັນກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງຫຼົກຍາມກາງເວັນ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເລີຍຄວາມແຕກຕ່າງ ຄືຕອນກາງເວັນນະແດດແຮງ ບັດພໍຄ່ຳມາແລ້ວ ໂອ້ ຄ່ຳມາແລ້ວ ບັນຍາກາດມັນສົດຊື່ນ. ເຂົ້ານາເຮົາຂຽວໆນີ້ດຳໄດ້ທິດໜຶ່ງແລ້ວເດີທຸກຄົນ ເກືອບຊິເຂົ້າ 2 ອາທິດແລ້ວ ເພາະວ່າດຳລົງທຳອິດມື້ນີ້ວັນຈັນ ແລ້ວວັນຈັນຄົບຮອບມາແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍວັນເສົາແລ້ວຫັ້ນນະ ເກືອບຈະ 2 ອາທິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າເຮົານີ້ທີ່ດຳຂຽວໆນີ້ ເກືອບຈະ 2 ອາທິດ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເຂົ້າ ເພາະວ່າກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ ເຮັດນາ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດປີນີ້. ປີກາຍນີ້ເຂົ້າບໍ່ຢາກງາມປານໃດພີ່ນ້ອງ ມັນຢາກຕາຍ ແຕ່ປີນີ້ກໍເບິ່ງກໍຄືມີແຮງຈິດແຮງໃຈ ຫຼືວ່າເປັນນຳນ້ອງຈອຍມາເຮັດນາ <laughs> ແຕ່ລະປີບໍ່ເຄີຍມາເຮັດໃດ ແຕ່ລະປີປາເຮັດ ຍ່າງໄປແລ້ວກັນ ອັນນ່າ ເອີ້ນອີ່ຫຍັງເກາະ ຊົມເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ນະ ຄ່ຳແລ້ວ ເພາະວ່າມາກັບນ້ອງວິສອງຄົນ ມາແລ້ວພໍເຂົາແມ່ອອກນະ ຂຶ້ນແຕ່ຕະກ້າແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາໄປປາກຊ່ອງແລ້ວມາຄ່ຳແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແລກໆກໍວ່າຊິມາແຕ່ເວັນໆຢູ່ ມັນຫາກຄ່ຳ ເຮັດຈັ່ງໃດ <laughs> ກໍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈຊິໜີວຽກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍເຈດຕະນາໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ກໍເລີຍແບບມາຄ່ຳແຮງ. ຫອມເຂົ້າເຈົ້າ ຫອມເຂົ້າຂາວ ບາໂທ້ ແມງອ້ວງນີ້ກໍສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ບັນຍາກາດກໍດີ ປູ້ຍ ຍາມມື້ແລງຂອງໄຮ່ນາ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ຄ່ຳແລ້ວ ຍາມໄຮ່ຍາມນາກະພໍຢູ່ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂຽວຊະອຸ່ມທຸ່ມເນາະ. ຄັນຍາມແລ້ງກະບໍ່ເປັນຕາຢູ່ ເໝືອນຄົນລະໂລກເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາມກາງເວັນກັບຍາມມື້ແລງ ເໝືອນຢູ່ຄົນລະບ່ອນເລີຍ. ຍາມມື້ແລງແຫຼະ ບັນຍາກາດດີມາກເລີຍ ແຕ່ຍາມກາງເວັນນີ້ຊິຮ້ອນຈົນຕັບຊິແຕກ. <laughs> ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວມື້ນີ້ນ້ອງແກ້ວກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາຈົ່ມໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງຄືເກົ່າ ເພາະວ່າບໍ່ທັນໄດ້ໄປໃສເດີພີ່ນ້ອງ ດຳນາ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ. ບາດນີ້ນ້ອງແກ້ວກໍຊິເມືອແລ້ວ ດຳນາແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ ກໍຊິມີແຕ່ຄລິບດຳໄຮ່ດຳນາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄວ້ນ້ອງຈອຍດຳນາແລ້ວກໍໄດ້ ນ້ອງຈອຍຊິພາໄປເລາະ ໄປຫາຂຶ້ນໂຄກຂຶ້ນປ່າ ຫາເຫັດຫາຮອນເນາະ ຫຼາຍໆໆແບບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນ.
เข้ามาแล้วเฮาก็เจอสองเถิกเฮากินหญ้าอยู่ สองเถิกเฮา ออมแอม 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 กินหางกล้าครับ อร่อยไหม อร่อยไหม หิวหญ้าเหรอ ยามกลางเว็นน่ะลูก อ๋อ โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย